ถ้าพี่จะขายร้านพี่อ่ะ งั้นผมก็จะขายร้านผมเอาเงินไปช่วยอาจารย์เหมือนกันอ่ะ
คุณเชฟนับหนึ่งครับ มึงเพิ่งเปิดร้านนี้เมื่อเดือนที่แล้ว เงินที่กู้มาเนี่ยผ่อนธนาคารหมดแล้วเหรอ แค่ร้านกูร้านเดียวก็น่าจะ cover ค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลได้หมดแหละ
เออพี่ แล้วสรุปอะไอเมธัสมันกล้ามาขอซื้อที่พี่จริงไหมเนี่ย มันไม่สำนึกเลยเหรอวะ
มึงจะหวังอะไรกับคนอย่างมันวะ แต่ไม่ต้องห่วงเว้ย กูจัดการไล่มันกลับไปแล้ว
แล้วคนอื่นอะพี่มีใครมาขอซื้อร้านบ้างไหม
มันก็มี แต่พอสืบไปสืบมา ไอ้พวกที่มาขอซื้อร้านกู มันก็เป็นพวกที่ร่วมลงทุนกับไอ้เมธัสกูเลยยังไม่ตัดสินใจ ถึงกูจะต้องการเงินนะเว้ย แต่กูก็ไม่อยากให้ร้านกูโดนทุบไปเฉยๆ อย่างน้อยกูก็อยากให้คนที่ได้ร้านไปเอาไปทำต่อจริงๆ
พี่โอบ เอางี้ป่ะล่ะพี่พี่ก็จัดแข่งขันทำอาหารเพื่อคัดเลือกผู้สืบทอดไปเลยดิ
แข่งทำอาหาร
เออพี่ก็จะได้คนที่พี่อ่ะมั่นใจได้ว่าจะไม่ทุบร้านพี่ทิ้งและพี่ก็จะได้คนที่มีฝีมือเหมาะสมที่จะทำกะเพราเชฟเทเบิลต่อจากพี่ด้วย ใช่ไหม
แล้วกูต้องทำไงอะ
ค้นหาผู้สืบทอด ร้านกะเพราร้านนี้ไม่มีถั่วฝักยาวผ่านการแข่งขันการทำกะเพราเพื่อคัดสรรผู้ที่มีความสามารถและคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดดังนี้ หนึ่ง มีเงินยี่สิบล้านบาท เชี่ย นี่ โห ทำอาหารเก่งมีใจรักกะเพราต้องไม่ใช่คนของ เอ็ม ที Group เด็ดขาดหากใครมีคุณสมบัติครบทุกข้อเชฟโอบก็พร้อมจะขายกิจการกะเพราร้านนี้ไม่มีถั่วฝักยาวให้ โหพี่โอบ ยี่สิบล้านนะพี่
ไอ้หนึ่ง นี่กูก็ทำตามไอเดียมึงนะ ให้กูโพสต์หาผู้สมัครเนี่ย
โหพี่โอบแต่ว่าพี่ก็ต้องเอาคุณสมบัติที่มันสมจริงจับต้องได้มากกว่านี้
กูจะเอาแบบนี้แหละ ใครที่มีคุณสมบัติครบนะ เอาร้านกูไปได้เลย
เฮ้ย โอ้
ความคิดมึงทั้งนั้น
สั่งคนแฝงตัวเข้าไปสมัครร้านไอเชฟนั่นทำยังไงก็ได้ให้คนของเราชนะกี่ล้านก็จ่ายไป
แค่ร้านกะเพราร้านเดียว นายจะลงทุนมากขนาดนี้เลยเหรอครับ
แกไม่รู้อะไร พอพื้นที่ตรงนั้นกลายเป็น community mall แห่งใหม่ มูลค่าที่ฉันจะได้อะเพิ่มขึ้นไม่รู้กี่เท่า
ที่ให้มาประกวดทดสอบฝีมือก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมาก ผมแค่ต้องการขายให้คนที่มือถึงเท่านั้น พวกมักมากหวังแค่ที่ดินเอาไปทำธุรกิจ ไม่ต้องติดต่อมา เสียเวลา
อีกอย่างฉันอยากทำให้เชฟปากหมานั้นเห็นว่าคนที่บอกว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้มีแต่พวกขี้แพ้ที่มีเงินไม่มากพอเท่านั้นแหละ
ครับ
ห้ามใจไงไว้ให้ไม่คิดกับเธอ ห้ามไม่ทันแล้วห้ามไม่ให้รักเธอ ไม่น่าไปรักเลย ไม่เห็นน่ารักเลย แต่ใจมันเพ้อ ห้ามหัวใจไม่ทัน